สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นๆอีกหนึ่งวันครับ วันนี้มาลองทิปอีกหนึ่งชุดนะครับ นี่นะครับนี่รีวิวให้ได้ชมกันส่วนคลิปเสียงลูกค้าก็จะได้ชมกันบ่อยๆแล้วครับสำหรับชุด 4x4 69,900 บาทนะครับดูชุดนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ ชุดนี้ก็จะเริ่มต้นที่ power amp นะครับเป็น MT 4500D นะครับนี่ทั้งหมด 1 แท่นครับนี่ channel ละ 2 ใบ นี่4 channel นะครับนี่สำหรับครับ4x4นะครับนี่ชุดนี้นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็มี Equalizer นะครับ 1 ตัว แล้วก็มี cross อีก 1 ตัวนะครับ แล้วก็ไมค์ลอยรุ่นจูนขึ้นได้ปรับความถี่ได้ นี่ครับนี่มีรุ่นเสาหน้ามีกระเป๋าให้เรียบร้อย แล้วก็ปลั๊กไฟรุ่น TD8 นะครับนี่ สามารถชาร์จแบตเตอรี่นะครับ5โวลต์2แอมป์นะครับ แล้วก็ rack ขนาด 12U นะครับ ผิว Kevlar มุมอลูมิเนียม มีล้อหมุนได้ 360 องศา มีที่ล็อกล้อเรียบร้อยครับนี่ครับ มีที่ล็อกล้อเรียบร้อยนะครับ มีที่ล็อกล้อให้ครบทุกอย่าง นะครับ ขนาด 12U มีฝาบนนะครับ ฝาบน ฝาหน้าแล้วก็ฝาหลัง มิกเซอร์เป็นรุ่น 4 Channel นะครับ 3 parametric ครับวันนี้ 19 มิถุนายนวันนี้อีกหนึ่งวันนะครับ เดี๋ยวพาชมสดๆอีกหนึ่งวัน มี Equalizer USB Bluetooth Phantom 48 โวลต์เอฟเฟกต์100 โปรแกรมนะบลูทูธครบเสร็จ 3 parametric นี่ครับสำหรับ เซตนี้นะครับ มาดูตู้ sub bass ครับ ตู้ sub bass เป็น 18 นิ้วนะครับ ดอกเป็นรุ่น 18 Pro 2 เนี่ยแม่เหล็ก 2 ก้อน 1,200 วัตต์ไว้ 4 นิ้วนะครับ นี่ครับนี่ 18 Pro 2 แม่เหล็ก 2 ก้อน 1,200 วัตต์ไว้ 4 นิ้ว นี่นะครับ เด็ดๆอีกหนึ่งวันนะครับ เดี๋ยว18 Pro 2 แม่เหล็ก 2 ก้อน 1,200 วัตต์ไว้ 4 นิ้ว 18 นิ้วไว้ 4 นะครับ โค้งหล่อ ดอกจะใช้เป็นรุ่นนี้นะครับ ตู้ sub bass ลูกค้าเลือกสูตรได้ตามที่ต้องการชอบเป็นเทอร์โบ 18 นิ้ว นะครับก็เป็นแบบนี้ครับเทอร์โบ 18 นิ้ว แม่อัตราภูเขาขอบเหล็กตะแกรงเหล็กงานสีโจตันเทอร์โบ 18 นิ้วก็อยู่ที่โปรโมชั่น 2,299 บาทเท่านั้นโปรวันแฟร์ถึง 23 มิถุนายนนี้นะครับ นี่ครับโปรโมชั่นวันแฟร์ถึง 23 มิถุนายนนี้ กับ sub bass เทอร์โบ 18 นิ้ว นะครับ แม่อัตราภูเขาขอบเหล็กตะแกรงเหล็กงานสีโจตันนะครับ นี่ครับทั้งหมด 4 ใบดอกเป็นโครงหล่อนะครับ 18 Pro 2 1,200 วัตต์นะครับหรือชอบเป็น BV 18 นิ้วนี่ก็เลือกสูตรได้ตามที่ต้องการนะครับ ส่วนเสียงกลางเป็นรุ่น TD1 12 นิ้ว 1290 นะครับนี่1290แหลมเป็น unit COM 44 network ในตัว 1290 400 วัตต์นะครับนี่แหลม unit COM 44นะครับ TD1 12 นิ้วนี่ครับนี่ชุดแขวนโรงงานสลับลูกปืนหูจับเหล็กแถม T-bar แขวนให้นะครับนี่หูจับเหล็กลูกยางกันกลิ้งนะครับตะแกรงปั๊ม ติดฟิลเตอร์งานสีโจตันให้สวยนะวันนี้ นี่ครับให้ลูกค้าได้เลือกชมกันวันนี้สดๆอีกหนึ่งวันนะวันนี้ นี่ทั้งหมด4ใบนะครับนี่ครับสวยๆอีกหนึ่งวัน นี่นะครับ ชุด 4x4 ชอบ BV 18 นิ้วนี่แบบนี้ครับเพราะว่าชอบเป็นเทอร์โบ 18 นิ้วแบบนี้นะครับ นี่เลือกได้ตามที่ต้องการวันนี้ 19 มิถุนายน หรือว่าชอบเป็นแบบนี้นะครับ 18 Pro 2 แม่เหล็ก 2 ก้อน 1,200 วัตต์ไว้ 4 นิ้ว แบบนี้เลยนะครับ หรือว่าชอบเป็นแนวเสียงแบบไหนครับนี่ ส่วนคลิปเสียงนี้ลูกค้าก็จะได้ชมกันเยอะนะครับสำหรับคลิปเสียงก็จะเป็นชุด 2x2 4x4 8x8 นะครับนี่ให้ชมกันสดๆทุกวัน นี่สดๆทุกวันที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิกซาวด์นะครับ นี่พาชมสดๆอีกหนึ่งวันครับนี่ดูไกลๆครับชอบ BV 18 นิ้วแบบนี้ นะครับเทอร์โบ 18 นิ้วนะครับกว้าง 60 เซนติเมตรนะครับไม่อัตราภูเขาเกรด A 20 มิลนะครับสูง 80 ลึก 73 นี่นะครับ นี่ครับดูครับงานสีโจตันตะแกรงที่สวยหรือว่าชอบเป็นตะแกรงปั๊มก็สามารถเพิ่มเติมได้ตามที่ต้องการนะครับ นี่นะครับชุด เครื่องเสียงชุดคาราโอเกะต่างๆก็มาดูมาชมกันได้นะครับนี่ 2x2 4x4 8x8 นะครับนี่ครับนี่ ขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับ กับโปรดีทีเด็ดกับความเหมือนที่แตกต่างของชุดวัยรุ่นสร้างตัวที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิกซาวด์เซียงกง 0856313001 0927566497 โปรดีทีเด็ดโปรดีเมนูเด็ดวันนี้นะครับท่านที่กำลังมองหาเครื่องเสียงอยู่ในชุดคาราโอเกะชุดเครื่องเสียงต่างๆนะครับฝากชุดนี้ด้วยแล้วกันนะครับ 4x4 69,900 บาททั้งระบบครบเซตพร้อมใช้งานสดๆทุกวันที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิกซาวด์บรรยากาศยามเย็นๆอีกหนึ่งวันนะครับสวัสดีครับ